ฟ้านี่แก๊ปป้ายห้อยเลย แก แม่ส่วนใหญ่เป็นงานสวมงานกระดุมนะคะ แล้วก็จะมี feel แขนยาวขายาวปนแขนสั้นขาสั้นนะ แล้วแต่ว่าออกมากน้อยแต่ว่าเดี๋ยวดูให้แม่ดูก่อนนะ เพราะว่าน้องพลอยแอบเจอแต่ตอนนี้หยิบมาจะเป็นแขนยาวขายาวด้วยหรือเปล่าอาจจะเป็นล็อตจากแบบล็อตช่วงปลายปีอะแม่ล็อตช่วงปลายปีที่จริงเขาอาจจะแบบอากาศเย็นๆนิดนึงนะคะ อันนี้จะออกแบบแขนยาวนิดนึงนะแม่นะแขนยาวขายาวเด็กๆอยู่ห้องแอร์ราคา 5,900 เนาะ 5,900 จ้ะพี่เหลือลูกเดียวแล้ว โอ้ พอ
ลูกค้าบอกว่าขอรหัสค่ะ
<laughs> ขอรหัสเลยเดี๋ยวนี้น้องแพรว่าวมา
G52 ค่ะ
G52 ค่ะพี่ถ้ารับลูกนี้พิมพ์ G52 เลยอุ้ยใหม่ทำไมเย็บป้ายห้อยมันเยอะจังวะ แม่เนี่ยการ์ตูน นะคะงานการ์ตูนน่ะ เยอะ ใครเอาพิมพ์รหัส G52 ค่ะ
โซเอาค่ะ
โซเอาเรียบร้อยขอบคุณค่ะ มาเร็วไปเร็วนะลูกค้า <laughs> เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไม่ทันงานมีหลายตัวนะคะอุ้ยเบบี้แก๊ปแม่เอาจริงแบรนด์ก็ลุ้นได้บอกปกติถ้างานญี่ปุ่นมันอาจจะโทนเนี้ยเยอะโทนสีจืดเยอะแม่แม่น่าจะรู้อยู่แล้วแต่ถ้าแพนด้านี่คือแบบกรี๊ดไปเถอะ <laughs> การ์ตูนเยอะนะคะแม่แม่ชอบ feel แบบใส่เที่ยวใส่เที่ยวด้วยเนี่ยใส่ออกบ้าน body เด็กอ่อนหมดแล้วนะลูกค้า หมดแล้วนะคะ sample ประมาณนี้ได้ไหมคลิปเต็มเรามีเนาะใครอยากดูคลิปเต็มๆนะรหัส body เด็กบาง C11 ตัวนี้เนี่ยทักหาน้องแอดมินได้เลยลูกค้าล็อตหน้าตู้หน้ามารอจองกันนะสวยๆสวยๆอันนี้งานกระดุมค่ะนะคะถ้าใครแบบหางานผูกอ่ะแม่ต้องรองานญี่ปุ่นนะงานผูกจะเป็นป้าย KWE นะคะสิ้นเดือนแต่ว่าไม่รู้ว่ามาด้วยหรือเปล่านะเพราะว่า KWE เขาจะทำ2เบอร์ body เด็กแบบกระดุมเนาะกับแบบผูกเด็กอ่อนจะทำแยกกันนะลูกค้าโอเคไหมน้องไปต่องานตัวถัดไปเลยนะคะพี่ๆเพื่อความรวดเร็วนะเราจะได้ดูกันหลายๆงานวันนี้คลิปเต็มๆสามารถทักแชทขอดูคลิปวิดีโอได้นะคะถ่ายของลูกนี้เก็บไว้อยู่เรียบร้อยแล้วเลิศเลิศ
ผมรอยกอยู่นะพี่
อุ้ย
เอาวางส่งอันนี้ก็ได้
ดูสิ เด็กเล็กเด็กโตค้าเลยนะนี่อุ้ยแล้วใหม่ป้ายห้อยทั้งนั้นเลยฟ้าที่ฟ้าเอามาถืออะ ป้ายแบบตรงเตงตรงเตงทั้งนั้นเลยพี่มันไม่ได้เน้นแบรนด์เยอะมากเหมือนงานญี่ปุ่นแต่สภาพโคตรดีแทบไม่ต้องคัดทิ้งแล้วสวยแล้วทำราคาได้เนี่ยแบบนี้พี่หนูถึงบอกว่ารวมบางหรืองานเด็กแพนด้าเอาเลยโคตรสวยหน่อยหน่อยหนึ่งป่ะไปต่ออะไรดี ลัก